การกินยาแคปซูลมากๆจะเป็นอันตรายต่อร่างกายจริงไหม คือคนแชร์เรื่องนี้กันเยอะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญหลายคนกังวลเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นยาที่คุณหมอจ่ายหรือว่าวิตามินที่ซื้อจากร้านขายยามาทาน ส่วนใหญ่ก็จะบรรจุอยู่ในแคปซูล แต่ไม่ต้องกังวลใจแล้วค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ ต้องเล่าแบบนี้ค่ะว่าแคปซูลของยาเนี่ยทำมาจากส่วนประกอบ 3 อย่างค่ะ อย่างแรกก็คือเจลาติน 2 ก็คือน้ำ และ 3 ก็คือสีผสมอาหาร ตัวเจลาตินค่ะ เกิดจากการแปรรูปของคอลลาเจนนะคะ ที่อยู่ที่ผิวหนังหรือว่ากระดูกของสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัวหรือว่าหมู เพราะฉะนั้นทานได้นะคะ แล้วก็ชนิดของแคปซูลค่ะ แบ่งออกเป็น 2 อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือเป็น hard capsule หรือว่าแคปซูลเปลือกแข็ง ก็จะบรรจุอย่างเช่นยาฆ่าเชื้อต่างๆ หรือว่าข้างในเนี่ยจะเป็น granule หรือว่าผงยาเป็นผงๆนะคะ อันนี้คือเรียกว่า hard capsule อย่างที่2ค่ะ คือ soft capsule หรือว่า softgel ข้างในจะเป็นน้ำหรือไม่ก็น้ำมัน ที่เราคุ้นตาก็จะเป็นพวกวิตามิน E นะคะ หรือว่าน้ำมันตับปลาต่างๆ อันเนี้ยเป็น softgel เพราะฉะนั้นค่ะ ตอบคำถามย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการทานยาหรือว่าวิตามินต่างๆ ที่บรรจุอยู่ในแคปซูลสามารถทานได้ค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ